บาสเกตบอลของผมคือโชคชะตาที่ถูกลิขิตมาแล้ว ถ้าวันนั้นผมไม่ได้โยนลูกบาสในมือลงห่วง ก็คงจะไม่ได้เล่นมาถึงทุกวันนี้ จากจุดเริ่มต้นตอนม สอง ของการเล่นบาสเกตบอลในตอนนั้น ยิ่งทำให้ผมหลงใหลและรักกีฬานี้มากขึ้นทุกวัน บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่สนุกครับ ต้องใช้ความพยายามในการฝึกฝน เพื่อให้ร่างกายพร้อมลงแข่งตลอดเวลา กีฬาบาสเกตบอลช่วยฝึกในเรื่องวินัยอย่างแท้จริง วันไหนที่เราขาดวินัยในการซ้อม ฟอร์มเราก็ตกลงไปด้วย ผมว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนครับ ตอนเจอโรงเรียนสตรีวิทยาสอง เป็นแมตช์สุดท้ายที่แข่งให้ทีมออมสินช้างชมพู ถึงจะแพ้แต่ผมก็ประทับใจที่มีชื่อติดในทีมครับ การเล่นกีฬานอกจากจะสอนให้รู้จักแพ้ รู้จักชนะแล้ว ผมยังประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องในทีมด้วยครับ ขอบคุณทางพี่ๆออมสินจากใจครับ ที่มอบโอกาสดีๆในการแข่งขัน และได้ฝึกซ้อมกับโค้ชที่มีประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ตัวผมเอง แต่เป็นนักกีฬาของโครงการบาสเกตบอลทีมออมสินช้างชมพูทุกๆคนที่ได้รับโอกาสตรงนี้ครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม